สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ Body Region Term Body Region Term คือคำศัพท์ทางกายวิภาคที่ใช้เรียกส่วนประกอบตำแหน่งต่างๆของร่างกายค่ะ Anterior คือด้านหน้า เริ่มจากส่วนหัว หัว Cephalon C E P H A L O N Cephalon หน้าผาก Frontal F O R N T A L Frontal ตา Orbital O R B I T A L Orbital โหนกแก้ม Buccal B U C C A L Buccal จมูก Nasus N O S U S Nasus ปาก Oris O R I S Oris คาง Mental M E N T A L Mental บริเวณด้านหน้าลำตัวบน หน้าอก Thoracic T H O R A C I S Thoracic เต้านม Mamma M A M M A Mamma รักแร้ Axilla A X I L L A Axilla หน้าท้อง Abdomen A B D O M E N Abdomen สะดือ Umbilicus U M B I L I C U S Umbilicus กระดูกเชิงกราน Pelvis P E L V I S Pelvis ต้นแขนด้านบน Brachium B R A C H I U M Brachium แขนต้นลำแขนด้านล่าง A N T E B R A C H I U M Antebrachium ข้อมือ Carpus C A R P U S Carpus บริเวณ Manus Manus คือมือ นิ้วโป้ง Pollex P O L L E X Pollex Palm ฝ่ามือ PALM palm นิ้วมือทั้งสี่นิ้ว คือ นิ้วชี้ กลาง นาง ก้อย Digits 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 บริเวณด้านหน้าลำตัวส่วนล่าง สะโพก Gluteus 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 Groin ขาหนีบ GROIN groin เนินเหนืออวัยวะเพศ หรือหัวหน่าว PUBIS pubis Thigh ต้นขา THIGH thigh หัวเข่า Patella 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 หน้าแข้ง Crural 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 ข้อเท้า Tarsus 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 เพิ่มเติมบริเวณเท้าหรือ place นิ้วหัวแม่เท้า Hallux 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 อีกสี่นิ้วที่เหลือมีชื่อเรียกเหมือนนิ้วมือ คือ Digits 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 Posterior คือ ด้านหลัง บริเวณหัวด้านหลังมีเพิ่มเติม คือ Cervicis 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 คือ คอ Otic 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 หู ท้ายทอย Occipital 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 บริเวณด้านหลังลำตัวส่วนบน Acromial ไหล่ ACLOMIAL acromial หลัง Dorsum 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 เอว Loin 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 Olecranon ข้อศอก OLECRANON olecranon Gluteus สะโพก gluteus gluteus บริเวณด้านหลังลำตัวส่วนล่าง กระเบนเหน็บ Sacral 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 ฝีเย็บ Perineal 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 ข้อพับขา Popliteal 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 Crural น่อง crucal crural ส้นเท้า Calcaneus calcaneus ฝ่าเท้า Plantar plantus plantar นางสาวกนกพร ปัทมานุกูล ขอจบการนำเสนอคำศัพท์เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ